ครับวันนี้ก็อยู่ในบทที่ 4 งานเปลี่ยนแบตเตอรี่ในหัวข้อ การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับเราใช้รถยนต์กันทุกวันอยู่แล้วโดยปกติแบตเตอรี่ก็จะมีอายุการใช้งานของมัน เมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งในอายุการใช้งาน 2 ปี 3 ปี เมื่อแบตหมดเราทำการอัดประจุไฟเข้าไปใหม่หรือทำการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป ใช้ไปอีกก็หมดอีก แบตไม่สามารถเก็บไฟได้เริ่มเก็บไฟไม่อยู่นะครับแบตอาจจะเริ่มบวมขั้วแตกแบตร้าวนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาครับก็ ทำโดยการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่การเปลี่ยนแบตเตอรี่นั้น เราจะเปลี่ยนยังไง ให้ถูกต้องและปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยครับ ตอนแรกนะครับก็จะเป็นการถอดการ์ดล็อก แบตเตอรี่นะครับออก โดยจะมีน็อตเบอร์ 12 ตัวนี้จะเป็นน็อต แบบเกลียวยาว เป็นแท่งยาวและเกลียวตรงปลายนะครับมี2ตัว นี้ตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3ตัวที่3จะเป็นน็อตสั้นนะครับ น็อตตัวนี้ก็จะใช้ประแจที่ใช้ทำการถอดออกก็คือประแจเบอร์ 12 นะครับ โดยการใช้ประแจเบอร์ 12 นั้น ใช้ประแจเบอร์ 12 ขันไปทางตำแหน่งทวนเข็มนะครับเพื่อเป็นการคลายน็อตออกนะครับ ในการเลือกใช้ประแจขันนะครับจริงๆควรจะใช้ประแจที่เป็นตัว T หรือประแจที่มีด้ามขันที่ ตำแหน่งสูงนะครับแต่อันนี้ด้วย จำลองสถานการณ์เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วมีประแจแค่แบบเดียวก็คือเป็นประแจรวม ในการขันนะครับเราก็ต้องระมัดระวังโดยการขันไปชนขั้วบวกนะครับเพราะว่า ด้านตัวหัวน็อต เป็นลักษณะในกาวลงโค้งนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ด้านนี้ด้านลบตัวถัง ไปอีกแล้วก็อีกด้ามประแจไปโดนขั้วบวกของ แบตเตอรี่ก็จะเกิดประกายไฟและเกิดอันตรายได้ ขั้นตอน นี้ก็ควรระมัดระวังนะครับในการถอด น็อตโค้งนะครับ ถอดน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ หลังจากที่ทำการถอดน็อต ยึดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับก็ทำการยกกาดแบตเตอรี่ออกนะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการถอดขั้วลบ ของ สายขั้วลบนะครับที่แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อ ถ้าสมมติเราถอดขั้วบวกออกก่อน ขั้วบวกตัวนี้อาจจะไปชนกาวตัวถัง หรือขั้วลบที่ ลงกาวกับตัวถังนะครับ ทำให้เกิดประกายไฟได้ เพราะฉะนั้นเราควรถอดขั้วลบก่อนนะครับเพื่อตัด ระบบวงจรนะครับ นี้เราก็ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันที่ น็อตยึดล็อกขั้วนะครับที่ขั้วลบ ออกนะครับ หมุนไปตำแหน่งที่ทวนเข็มเหมือนกันนะครับ ไขออกแค่พอหลวมและ สามารถยกสายออกจากขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ หลังจากนั้นจากถอดขั้วลบออกแล้วเราทำการเปิด พลาสติกหุ้มที่ขั้วบวกออกนะครับ และทำการขันน็อต ที่ล็อกขั้วบวก คลายออกไปตำแหน่งทวนเข็มนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์ 10 เหมือนกันครับ เมื่อคลายจนหลวมแล้วนะครับ เราก็ทำการ ยกขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ หลังจาก ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกทั้งสองขั้วแล้วนะครับทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ก็ ทำการ ง้าง จุดยกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วทำการยกแบตเตอรี่ออกจากตัวรถนะครับ หลังจากที่เรายกแบตลูกเก่าออกจาก ตัวรถนะครับ แล้วเราทำการเปลี่ยนลูกใหม่เอาลูกใหม่มาใส่นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเอาลูกใหม่มาใส่เราต้องดูว่าแบตลูกเก่ากับลูกใหม่มีตำแหน่งขั้วอยู่ในตำแหน่งเดียวกันไหมอย่างเช่นขั้วบวกขั้วนี้ ตำแหน่งบวกอยู่ทางด้านขั้วขวา ก็ต้องเลือกลูกใหม่ กับลูกเก่าเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งขั้วขวาเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อผิดขั้ว ขั้วบวกอยู่ฝั่งทางซ้าย ทำให้สาย สีแดงนะครับสายขั้วบวก ไม่สามารถใส่ในตำแหน่งขั้วบวกได้ สายจะไม่ถึงนะครับในการใส่ขั้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับในการใส่ขั้วนะครับ วิธีการใส่ขั้วก็ เป็นการทำ ย้อนนะครับจากตอนที่เราถอดก็คือ ทำการ ใส่ขั้วของ ขั้วบวกไปที่ ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ ใส่ลงไปให้ ปลายเหล็กตรงนี้ที่ยึดจับเสมอกับขั้ว ของแบตเตอรี่นะครับ ทำการ ขันน็อตเข้า ในตำแหน่ง ตามเข็มนะครับ ขันจน ที่ล็อกขั้วแบตเตอรี่แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการสตาร์ทแล้วเกิดประกายไฟจาก ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาครับก็เป็นการใส่ขั้วลบ ไปยังที่ตำแหน่งขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำการขัน น็อตแบตเตอรี่ที่ตำแหน่ง หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันให้แน่นเหมือนกันครับถึงจะเป็นขั้วลบแต่ก็สามารถเกิดประกายไฟได้เหมือนกันครับ ครับหลังจากใส่ขั้วแบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ กาดยึดแบตเตอรี่นะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ เมื่อเราขับรถไปแล้วเกิดการกระแทกของรถตกหลุม เกิดอุบัติเหตุนะครับแบตเตอรี่ก็จะได้ไม่กระเด็น และเกิดความเสียหายนะครับเพื่อ เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งนะครับในการแบตเตอรี่อาจจะแตกเกิดประจุประกายไฟนะครับขั้วบวกอาจจะไปชนกับขั้วลบตามตัวถังรถยนต์นะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตทั้งสองตัวนี้ให้แน่นนะครับโดยใช้ประแจเบอร์ 12 นะครับในการขัน เราก็ขันเข้าเหมือนกันครับก็ขันไปที่ตำแหน่ง ตามเข็มนะครับ อันนี้ขันให้แน่นนะครับเพื่อเป็นการล็อกแบตนะครับ ครับเมื่อขันแน่นแล้วก็ เป็นอันเสร็จในการเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ควรมี เครื่องมือ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มันเหมาะสมนะครับกับการใช้งานเพื่อลดความอันตรายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือป้องกันอันตรายนะครับ